TopMent Thailand สวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ สงกรานต์ไทย ดังพลุแตก คู่รักต่างชาติถึงกับเอ่ยปาก บินมาเล่นสงกรานต์ครั้งแรกในชีวิตที่เมืองไทย ดีเกินคาด คลิปนี้แอดเจนขอเกาะกระแสสงกรานต์ต่ออีกสักคลิปนะคะ เพราะว่าปีนี้เทศกาลสงกรานต์ของไทยระเบิดความสุขและความสนุกได้สุดจริงๆ มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาร่วมเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยของเราเยอะมาก ทั้งๆที่มีจัดอยู่ในหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศในแถบอาเซียน แต่ก็อาจจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่ดูเหมือนว่าสงกรานต์ของแท้ต้องมาเล่นที่ประเทศไทยเท่านั้น เพราะสังเกตได้จากการที่มีชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่เมืองไทยในปีนี้อย่างล้นหลาม และแอดก็เชื่อว่าตอนนี้ในฟีดของทุกคนในทุกๆแพลตฟอร์มน่าจะมีคลิปของชาวต่างชาติที่ถ่ายงานสงกรานต์ในเมืองไทย ขึ้นมาให้เราทุกคนได้ดูกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว และอย่างเช่นคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ช่วยยืนยันได้ว่า เทศกาลสงกรานต์ของไทยนั้นยิ่งใหญ่มาก และก็ไม่ทำให้ทุกคนที่เดินทางดั้นด้นมาร่วมงานต้องผิดหวังอีกด้วย คลิปนี้เป็นของคู่รักอย่างคุณเอสและคุณเคลสองคนนี้เคยมาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงต้นปี 2022 แต่ในครั้งนั้นพวกเขาไม่ได้อยู่เล่นสงกรานต์ที่เมืองไทย และสำหรับปีนี้พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องมาร่วมเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยให้ได้ ด้วยการบินตรงมาที่กรุงเทพเพื่อร่วมเล่นสงกรานต์โดยเฉพาะ และเมื่อได้มาเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยตามที่ตั้งใจแล้ว พวกเขาก็รู้สึกทึ่งจะต้องทำคลิปฝากบอกไปถึงชาวโลกเลยว่า สงกรานต์ที่เมืองไทยดีกว่าที่ทุกคนคาดเอาไว้แน่นอน ในคลิปของคุณเอสและคุณเคลนั้น แอดคาดว่าพวกเขาไปร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่สีลมเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานะคะ และพวกเขาได้บรรยายเอาไว้ในคลิปก่อนที่จะไปเล่นน้ำว่า ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพแล้ว และทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราถึงมีปืนฉีดน้ำแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทย เป็นวันเฉลิมฉลองปีใหม่ไทย และโดยทั่วไปแล้วจะมีการต่อสู้ทางน้ำครั้งใหญ่ตลอดทั้งสัปดาห์ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้มาร่วมงานสงกรานต์ที่ประเทศไทย และตอนนี้ปืนฉีดน้ำของเราก็พร้อมแล้ว และเท่าที่รู้ นี่คือการเล่นน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พวกเราค่อนข้างตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงานนี้ หลังจากนั้นคุณเอสและคุณเคลก็ออกจากที่พักเพื่อไปเล่นน้ำที่สีลม โดยในระหว่างทางไปนั้น เขาก็ได้ศึกษากฎของการร่วมงานไปด้วย ซึ่งเขาได้อ่านกฎให้ฟังว่า อย่าให้คนขี่มอเตอร์ไซค์ดื่ม หยุดการต่อสู้ทางน้ำในเวลาที่เหมาะสม ไม่ฉีดน้ำใส่พระ ผู้สูงอายุ ทารก และสตรีมีครรภ์ และเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงสีลม พวกเขาก็หาเติมกระสุนใส่ปืนฉีดน้ำของพวกเขา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการไปต่อสู้กับผู้คนจากทั่วโลกบนถนนสีลม และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว คุณเอสและคุณเคลก็เดินเข้าสู่สมรภูมิรบบนถนนสีลมทันที และสิ่งที่เราได้เห็นผ่านหน้าจอก็คือ ดูพวกเขาจะสนุกสนานและตื่นเต้นไปกับการเล่นน้ำมากๆ ประหนึ่งว่าไม่เคยเล่นน้ำแบบนี้มาก่อนเลย ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าพวกเขาบอกเอาไว้ก่อนแล้วในช่วงต้นคลิป และพวกเขาก็ยังบอกด้วยว่า สิ่งที่สนุกที่สุดของการได้มาเล่นน้ำแบบนี้ก็คือ ผู้คนทุกวัยได้มาเล่นด้วยกัน เดินฉีดน้ำ สาดน้ำใส่กัน แต่ไม่มีใครโกรธหรือเกลียดกันเลย มันต่างจากตอนที่คนโดนรุมกระทืบ เพราะว่าการถูกรุมในตอนนี้มันสนุกและมีแต่ความสุขเท่านั้น ทุกคนมีความสุขไปด้วยกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของงานนี้เลยก็ว่าได้ ก็แค่ชอบความสุขและรอยยิ้ม และมันก็น่าทึ่งมาก มันสนุกจริงๆ มันคือสิ่งที่สนุกที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอมา และปีหน้าพวกเขาจะต้องกลับมาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์อีกแน่นอน คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube Ash and Kels ตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 70,000 วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย และก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ บรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์มันน่าทึ่งจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือหนึ่งในเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก มีผู้คนมากมายจากทั่วโลกเดินทางไปรวมตัวกันอยู่ที่ประเทศไทย ผมขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนาน และปลอดภัยไปกับการเล่นน้ำที่ประเทศไทยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปกติคนไทยก็ดูสนุกสนาน ดูมีความสุขอยู่แล้ว แต่มันยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นไปอีก เมื่อได้เห็นพวกเขาออกมาสนุก ออกมาเล่น ออกมาเต้นร่วมกันแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือความสนุกสนานในแบบที่ทุกคนบนโลกนี้ต้องการ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สงครามน้ำของคนทั้งโลก สงครามที่มีความสุขและสนุกสนานมากที่สุดในโลก เทศกาลสงกรานต์ปี 2024 เริ่มขึ้นแล้วด้วยความรักของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่พากันมารวมตัวอยู่ที่ประเทศไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ Amazing Thailand ผมชอบเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้ไปเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปี 2009 และผมก็ตกหลุมรักมันในทันที ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทุกคนจากทั่วโลกไม่ผิดหวังเลยที่อดทนรอมานาน1 ปี เพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณเลยนะ ที่ได้ไปร่วมงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ด้วยตัวของคุณเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือสงครามแห่งสันติภาพ ฉันหวังว่าคุณจะสนุกสนานไปพร้อมๆกับผู้คนจากทั่วโลกที่มารวมตัวกันอยู่ที่ประเทศไทยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดเหมือนพวกคุณเลย ผมอยากกลับไปเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยทุกปี มันสนุกมาก บรรยากาศก็ดีมาก มันเป็นเทศกาลที่น่ามหัศจรรย์มากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอิจฉาพวกคุณจริงๆ สงกรานต์ปีนี้ผมไม่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย ผมเสียดายมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วคุณสองคนไม่น่ารอด เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีปืนอยู่ในมือกันหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปืนฉีดน้ำของคุณสองคนเล็กไปนะ จะสู้เขาไหวหรอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สงครามน้ำระหว่างประเทศได้เกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย พวกเราต้องยกให้คนไทยเป็นผู้นำของการทำสงครามในครั้งนี้แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ เทศกาลปีใหม่ไทยทำให้ทุกคนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหวังว่าคุณทั้งสองคนจะมีชีวิตรอดกลับไปที่ห้องพักด้วยกันนะ สงครามที่มีแต่ความชุ่มฉ่ำ เปียกปอนไปทั้งตัว มันช่างเป็นสงครามที่มีแต่ความสุขจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สงครามโลกแบบไหนกันเนี่ย มีแต่ปืนฉีดน้ำ แถมมีพันธมิตรเข้าร่วมหลายประเทศอีกด้วย สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กฎของสงครามในครั้งนี้ก็คือ ถ้าไม่อยากเปียก ก็นอนอยู่ที่บ้านไว้ซะ และอย่าฉีดน้ำใส่หน้าของคนอื่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งที่ทุกคนได้รับจากการเล่นน้ำสงกรานต์ก็คือ ทุกคนดูสดใส ใบหน้าอ่อนกว่าวัย ยิ้มง่ายขึ้น ยิ้มตลอดทาง ได้เพื่อนที่มาจากทั่วโลกเพิ่มขึ้น มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สงครามโลกครั้งที่ 3 เริ่มขึ้นแล้วที่ประเทศไทย ทหารจากทุกประเทศหันปืนไล่ยิงกันอย่างสนุกสนาน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปีหน้า คุณน่าจะจัดกองทัพของตัวเองสัก 6-7 คนเพื่อมาร่วมเล่นสงกรานต์ ผมคิดว่าพวกคุณจะต้องสนุกกว่านี้แน่ๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สงครามโลกที่มีแต่กระสุนน้ำ สงครามที่เต็มไปด้วยความสุข รอยยิ้ม และมิตรภาพของผู้คนจากทุกชาติทุกศาสนาทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้ฉันมาเล่นสงกรานต์อยู่ที่กัมพูชา แต่เมื่อได้ดูคลิปของคุณแล้ว ฉันคิดว่าสงกรานต์ที่ประเทศไทยสนุกกว่าที่นี่มาก ฉันเริ่มอยากจะไปเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยบ้างแล้วสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือเทศกาลที่ทุกคนจะได้ถือปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่มันสนุกเพราะคนไทยด้วยแหละ การสาดน้ำถึงจะมีอยู่ในหลายประเทศ แต่คนไทยมีเอกลักษณ์การเล่นที่เฉพาะตัวค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจที่เห็นพวกคุณมาเมืองไทยและมีความสุข กลับไปแล้วส่งต่อความสุขให้เพื่อนๆที่ประเทศคุณได้รับรู้ และพากันมาเสพสุขที่เมืองไทยทุกๆปีนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเราชาวไทยดีใจที่ได้ยินเสียงหัวเราะของพวกคุณ และดีใจที่เห็นพวกคุณมีความสุขในประเทศของเราครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณคิดถูกแล้วที่มาร่วมรบในสมรภูมิน้ำที่เมืองไทย การมาร่วมรบที่นี่ คุณจะได้รับประสบการณ์ที่รื่นเริงและสนุกสนานแบบที่คุณคาดไม่ถึง เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขากลับบ้านพวกคุณคงจะต้องใจหายแน่ๆ เพราะว่าฝากใจไว้ที่ไทยแล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ปีหน้ากลับมาสนุกด้วยกันอีกนะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ